มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อย่าลืมแวะอุดหนุน 2 คุณตาสู้ชีวิต ขายของเลี้ยงชีพ ริมถนน คนแห่ถามพิกัดรัวๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวโซเชียลนะคะ ที่หลายคนช่วยกันแชร์นะคะ เมื่อมีผู้ใช้งานทวิตเตอร์ท่านหนึ่ง ได้แชร์เรื่องราวของสองคุณตา ที่ขายของอยู่ข้างทางราคาย่อมเยาในจังหวัดเชียงใหม่ แนะนำร้านสองตานะคะ ขายข้าวมันปิ้งขนมครกด้วยค่ะ ราคา 5-10 บาทเองนะคะ อีกร้านเป็นมันปิ้งราคา 10 บาทถึง 15 บาทอร่อยทั้งคู่ ตาใจดีมากค่ะ พิกัด ถนนหางดง เส้นทางเข้าเมือง เลยร้านวัวย่างวินเทจ รีวิวเชียงใหม่ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าของโพสต์ก็มาเม้นบอกอีกครั้งว่ามาช่วยซื้อเยอะๆนะคะทุกคน ฝากหิ้วก็ได้มันอร่อยมาก และขายประมาณ 10 โมงเช้า อย่าลืมแวะอุดหนุนคุณตาด้วยนะจ๊ะ ขอให้ร้านคุณตาขายดีๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ